ครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ เจอกันในช่องพ่อเบิ้ล บัวแก้วอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นเทพประทานพรวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ จะเป็นกล่องสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เอาไปถูกๆนะครับเอาไปถูกๆ300รวมส่งดูให้รักดูให้ชอบก่อนนะครับ ดูให้รักดูให้ชอบก่อนพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ให้รักให้ชอบนะครับส่วนราคาดูในกระเป๋าเงินตัวเองถ้าพอถ้าพร้อมจัดมาเลยนะครับจะสะสมเป็นคอลเลกชัน หลวงพ่อพัฒน์ก็ได้นะครับ องค์นี้ด้านหลังเป็นยักษ์นะครับ452นะครับเลขโค้ดใครจะเป็นผู้ครอบครองนะครับใครจะเป็นผู้ครอบครอง นะครับพิมพ์คำว่าปิด ใต้คลิปวิดีโอได้เลยลงนี้แถมนะครับแถมลงยา นะครับแถมลงยา นะครับแถมลงยามาตรงนี้นิดหนึ่ง ด้านหน้าก็จะเป็นลงยานะครับจะไม่แกะออกนะครับลงยาที่เลอะนะครับก็จะปล่อยไว้ให้เป็นเดิมๆที่สุด นะครับ ไม่ต้องมาดราม่านะครับว่าผมจะขายพระได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญนะครับไม่สำคัญ นะครับเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาไปประมูลเอาในไลฟ์สดก็ได้ นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ วิจารณ์นะครับที่สบประมาทเรื่องขายพระก็ไม่เป็นไรครับเป็นแรงผลักดันให้ผมสู้ต่อไป นะครับ300 บาทนะครับ ผมเป็นนักสะสมอยู่แล้วนะครับพี่ๆครับเป็นนักสะสมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวครับขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับสำหรับท่านที่ชอบท่านที่เชื่อมั่นนะครับไม่ต้องกลัวครับ พิมพ์ปิดมาได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ อยากให้ดูความสวยสดงดงามนะครับ นะครับไม่มีความจำเป็นต้องส่องกันเลยทีเดียวนะครับเพราะมีความสวยงามคมชัด นะครับ300 บาทส่งฟรีย้ำอีกครั้ง300 บาทส่งฟรีนะครับเพื่อนๆครับ300 บาทส่งฟรีนะครับ ก็มีอีกหลายๆรุ่นนะครับก็จะทยอยเปิดให้ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับเปิดราคาให้แต่ละคลิปอาจจะสูงบ้างต่ำบ้างนะครับเป็นราคาที่ผมกำหนดเองนะครับขาดทุนไม่เป็นไรนะครับกำไรบ้างขาดทุนบ้างไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆครับ ไม่จำเป็นต้องเห็นแล้วซื้อทันทีนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆในช่องนะครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วด้วยนะครับผม วันนี้ก็3 นาทีเหมือนเดิมนะครับจะล่นเวลาให้เหลือ3 นาทีเหมือนเดิมรีวิวสวยๆนะครับรีวิวสวยๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากสั่นกระดิ่งเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับว่าเราจะมีพระอะไรมาขายกัน นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ